สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Lipasta นะคะ วันนี้ยามาจะมากางเต็นท์ค่ะ คือแคมปิ้งนะคะก็ เรามีโต๊ะแคมปิ้งด้วยค่ะ แถมนี่คือถุงนอน อันนี้คือเต็นท์ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าโต๊ะจะใหญ่กว่าเต็นท์ไหมคะ สูงกว่าเต็นท์ได้ไหมคะ ก็ไม่รู้แน่ใจค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนคะ
เรากางกันเลยไหม
ค่ะ
โอเค let's go
ปึ้ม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 ไปกันแล้วนะคะ
เอาเลย ทีมงาน
ทีมงานกินกล้วยอยู่
เข้าไปได้เลยค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย
งานมาได้
เอาเร็วเร็วเลย
งาน อีกคนนึงกินกล้วยอยู่
เร็ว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 เติมพลังกันไง มารีช่วยค่ะ
ทีมงานอีกคนนึงกินกล้วยลื่นปื้ดเลย
เล่นปืนเล่นปืน
มาครับมาช่วยกันครับ
มารีจะหันทางไหนคะ
มาช่วยกันจับเร็ว
จะหันค่ะ
หันทางไหนก็ได้อะค่ะแต่ต้องหันนะคะแต่ต้องกลางได้อะค่ะ
มารีมาช่วยกันจับ มาช่วยกันจับเร็ว
ครึ่งหนึ่งพอไหม
มารีหันไปทางนู้นดีไหม
ว่าหมด
ก็ดีนะคะ
หันหน้าเต็นท์มาทางนี้ไหม หันหน้าเต็นท์มาทางนี้
ไปที่พอครับ
โอเคโอเคโอเค เราจะไปเดินสำรวจป่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาคุณมารีออกก่อนครับ
ป่าในดงหมู่บ้าน
โอเค เราเต็ม
ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้หน้าหนาวอากาศกำลังด
เปิดเลย
ี
อันนี้มันคืออะไร กินไปกินไปกินไป
อันนี้มาริกำลังทำอะไรอะคะ
บอกที่บอกว่าทำอะไร
กำลังกางเต็นท์ค่ะ
แล้วคืนนี้นอนนี่เลยไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวบรรยากาศเย็นๆดีๆอย่างนี้เหมือนเรามาตั้งแคมป์
แต่ใครจะนอนกับหนูบ้างคะ
อ้าวนอนคนเดียวสิ นอนได้ไหมอะ
เดี๋ยวเราช่วยกัน ไหนนี่ก่อน
อะไรอะคะ
อันนี้คืออะไรคืออะไรมาริ
ไม่รู้
บอกเพื่อนซี
อันนี้คือไม้ค่ะอุ้ย
มันคือตัวต่อดามเต็นท์ใช่ไหม
เอาเต๊ะ
ให้เต็นท์แบบ เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงต่างๆ
เอางอๆนะ เพราะยังไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเลยค่ะ นี่เป็นคลิปแรกที่กางเต็นท์
ทีมงานจากช่องอะไรจากช่องอะไร
จากช่องจิตภาพทีวี
โอเค
จิตภาพทีวีอ่ะมีของเจ๋งๆทั้งนั้นที่หนูอยากได้มานานเลยค่ะ
เอาเหรออย่างนั้นทุกคนจะต้องไปกดติดตามช่องกิตว่าทีวีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้กดติดตามช่อง Lipasta ก่อน
ให้อะไรลงมาในเต็นท์เนี่ยใครอยู่ให้เดินได้ไหม
เข้านี้ นี่ เอา
เอา
บอกเพื่อนๆว่าไงช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหม
ใช่
ต้องทำอะไรอยู่บ้านใช่ไหมเราต้องอยู่บ้านกันใช่ไหม
ต้องหากิจกรรมอยู่บ้าน
กักตัวเพราะน้องมะลิหยุดหลายวันมากเลยค่ะหยุด
ต้องโรงเรียนหยุดยาวใช่ไหม
เกือบ7 วันเลยค่ะ
ไปเรียนไม่ได้
ใส่ลงไปในรูสีดำๆลง โค้งครับโค้งช่วยกันโค้งโค้ง
เห็นช่องอ่ะ
ใช่ใช่ดูนั้นแหละ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ฮึบ
อ้าว
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง โค้ง ทำเลยทำเลย
นี่นะคะคือชุดเครื่องนอนของเรา
มันเบี้ยวนิดนึงอ่ะมารีต้องขยับหน่อยให้มันอยู่ตรงกลางบนเสื่อ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เก้าอี้นั่งเลย
ยังไม่อีกอันนึงอะคะ มีสองอันแล้วใครจะได้
มี4ตัวนะ
ที่คนซื้อ
มีอะไรกินบ้างนะ มีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวจัง โอ้เต็มไปหมดเลยเอาเกี๊ยวก็แล้วกันนะ อ๋อน้ำอยู่ไหนอะ ดื่ม โอเคได้แล้วจะเปิดน้ำกินก่อน อร่อยมากเลย เดี๋ยวกินเกี๊ยวดีกว่า ว้าวเกี๊ยวไข่ด้วยจริงๆนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยจ้ะ
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยจ้ะ
เดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ
โอเค
ก็เมื่อแล้วคะเดี๋ยวน้องมาริจะ นอนค่ะหนูต้องปิดตรงนี้ก่อนนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะฝั่งแรกไปดูฝั่งนี้กันค่ะ
นี่เรานอนในป่านะเนี่ย แต่มารีได้ยินเสียงเครื่องบินไหม
ได้ยิน
<laughs> แปลว่าเครื่องบินบินต่ำมากเลยนะคะ
ที่ขัดมือรูไม่ได้ อ๋อ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวลาตรีสวัสดิ์นะคะ
ห่มผ้านอน อากาศเย็นๆ เย็นสบาย หลับฝันดีนะคะ หลับฝันดีนะคะห่มผ้าดีๆนะคะ
ขอกอดอันนี้กันได้ไหมคะ
กอดเป็ด
เอา
Good night นะคะ Good night นะคะ Good night นะคะ
ค่ะ
หลับฝันดีนะคะ เมื่อคืนน้องมะลินอนที่เต็นท์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะตื่นหรือยังนะ น้องมะลิตื่นหรือยังนะ ยังหลับสบายอยู่เลย หลับสบาย
เช้า
โอ้ นอนเมื่อคืนสบายไหมคะ
สบายมากเลย
โอ้เหมือนได้ไปนอนในป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ เช้าแล้วเดี๋ยวเราล้างหน้าแปรงฟันนะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน
ตรงนั้นเลยค่ะ
โอเคตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะ
อุ้ย
โอเค ค่ะ
ตอนนี้น้องมะลิจะกินข้าวค่ะ โอ้มีผลไม้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้น้องมะลิขอ
ผลไม้เหรอ ว้าวมีแอปเปิ้ลกับ
มะม่วง แต่ตอนนี้น้องมะลิขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอ้ย กดกระดิ่งดิงดังด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ของน้องมะลินะบ๊ายบาย
คลิปนี้ไปตั้งแคมป์ที่ป่าเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย